สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไป Going with Tiger YouTube Channel นะฮะ บรรยากาศจากวังปู่ปริจิตรนาคราชนะฮะ เช้านี้ก็จะพามาอัปเดตนะฮะร้านกาแฟนะครับ วันนี้เรามีงานที่ทำกันตั้งแต่เช้าทั้งหมด สาม จุดแล้วนะ จุดแรกห้องนอนพี่โอมนะ จุดที่สองก็ร้านเตี๋ยวของป้านะฮะ จนมาถึงร้านกาแฟนี่นะฮะ มีความเคลื่อนไหวอะไรต้องตามไปดูนะครับ ดูคลิปให้เสือพาไปอย่างน้อยสี่นาทีนะครับ
อันนี้ไม่ต้อนรับลูกค้าว่าเย็นมาก
แมน ลูกค้าเข้ามาบอกร้อน
พาทุกคนมาอยู่ห้องอู่
แล้วแล้วคนนี้อยู่แผนกอะไรฮะ
ที่เราจะไปสู้ร้อน
โอ้ดูมือ
คนคนนี้มาทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเนาะ คนเสื้อชมพูเนี่ยฮะ
แอนดม
อะไร
ไหน
ทำหมูมา
มีน้อย
โอ้ยไอ้มันคนกินเจดอมโหอันนี้
มินดมดูสิหอมไหม
กินอะไร โอ
หอมไหม้หอมมือปุ๊ไหม
ย
อันนี้มาให้กำลังใจ
ใช่หรือเปล่า
ลูกค้าที่บอกว่าร้อนคือใครรู้ไหม
มาป่วนหรือ
ใครคะ
เชฟยัน
เปล่า
โอ้ยใช่แล้ว
เอาแล้ว ฝากถึงเชฟยัน
ฝากถึงเชฟยันคลิปนี้
ฝากถึงเชฟยันนะครับผม
เชฟยันคือคนที่บ่นว่าไม่ร้อนไม่หนาวเหรอไม่เย็น
ทำไมของเรามันมืดแท้
อันนี้นะครับผมเชฟยันนะครับนะเชฟยันต้องรับผิดชอบในการขนย้ายครั้งนี้นะครับผมเพราะว่า
เออ อ่าใช่แล้วก็เชฟยันบอกว่า
ทาง
มีการย้ายแอร์
ร้อน
เชฟยันบอกว่าร้อนก็เลยต้องย้ายนะครับ
อ๋อเชฟยันบอกว่า
ต้องย้ายฮะ
ไม่ลูกค้าจะนั่งแนวนี้
ร้อน
ใช่
มันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะ
อืม
เออ
แนวแอชิดนั่งอยู่เนี่ย
อ๋อ
มารอบนี้เดี๋ยวหิมะ
โอ้ยเต็มหลังเลย
โอ
มารอบนี้หิมะจับเลยแน่นอนนะครับผม
้ยน้องพี่น้อง อ่าดูแอดชิดนะพี่น้องเลย
สิ่งที่ทำผมมา
คอยนั่งคุ้มงานเนี่ย
เหรอเออเออเออแอดชิดคุมงานอยู่ตอนนี้
เออ
ดูลูกช่างใกล้ชิด
อ่าลุงชิดนั่งตรงนี้เด้อลุงชิด
อะไรลูกอะไรลูก
อย่าไปลูกเขาเชื่อมเขาเชื่อมอยู่
อะไรเดี๋ยว
เขาเชื่อมอยู่
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
โดนไฟลูกเดี๋ยวโดนไฟ
เห็นไหมบอกให้อยู่ข้างบนไม่เชื่อ
อยู่ข้างบนน่ะดีแล้วนะข้างบนดีแล้ว
นี่ นี่นี่นี่ เนี่ย
เออ นี่แหละ
เออ ไปไม่ได้ไปไม่ได้เขาเชื่อมอยู่ เห็นไหมจะเก็บไฟจะเก็บไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เคยจะพลึง
อืมพลึงพลึง
พลึงพรุประพรุประ
ไม่เห็นว่าสันบะ
นี่ไงพลึง มันจะเกินพลึงบ่
อืม
แกะถ้าขนมนะอยากกินเด้ มาแกะมาแกะให้
แบ่งปุ๊กินไหม แบ่งปุ๊กินไหม
เรียก
เร็วเร็ว
เร็วแบ่งกับปุ๊กินไหม
มินมิน มิน เรียกลุงพลนะอมพล อมพล
เอาอมพลด้วยอมพลพึ่ง
อมพล
อมพล
<laughs>
เอาอมพลซะอมพล
สอนภาษาที่มันแปลไม่ได้เนาะ
อมพล อมพลเธอโอ้ย
ภาษาเขมรวลคำทำไมไม่รู้จักพูดแล้ว
อมพลเธอโอ้ยลุงพลทำอะไรคะ
รู้ไหมว่า YouTube ที่อยู่กับลุงตอนนี้มีแต่เขมรนะเนี่ย
เออ
ต้องหัดพูดภาษาเขมร
มีน้อยจำไม่ได้นะ
จะลงทำไมคะ
ไอ้เจ้าหน้าเนี่ยไอ้เจ้าหน้าเนี่ยกระปุก
มามามาลงมาลง โอ้ยวุ่นวายจริงๆ ยังไงคะ จะไปไหนคะ ฮะ
อืม
โอ้ย
วิ่งเล่น
ไปผิดทางแล้ว อ่ะทุกคนนะฮะตอนนี้ เราก็ได้เห็นองค์ปู่พ่นน้ำแล้วนะครับ
มินมาดูมินมาดู
<laughs>
โอ้ปูพ่นน้ำแล้วยืนตรงนี้แหละ
ปู่พ่นน้ำแล้วเปียกแล้วนะ เห็นไหมละอองน้ำมาถึงนี่เลยเห็นยัง
เอายกออกไปนะจากน้ำ
นี่ละอองน้ำมาถึงตรงนี้
นี่เน้นปูพ่นน้ำยัง
เอฟ ซี ก็มานะคะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูมุมด้านข้างเนาะจะได้เห็นชัดๆใกล้ๆนะฮะคุณผู้ชม มุมนี้ก็ไม่ค่อยชัดนะฮะต้องไปมุมด้านข้างหรือเฉียงหรือเปล่าเนาะ อ้าวสวัสดีครับ มันเคยมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคย
อ้าวเหรอ
เพิ่งมาครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายนะ
ค่ะ ลุงพลอยู่เหรอ
คุณลุงพลทำร้านกาแฟ
อ๋อ
มาจากไหนครับแม่
มาจากอยุธยา
อยุธยาโอ้มาไกลเลยแล้วออกมาตั้งแต่ตอนไหน
ฮะ
ออกมากี่โมงยังไงฮะ
ออกมาตั้งแต่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มอ๋อยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะมามากันกี่ท่านครับแม่
มากันเนี่ยมา มารถตู้
มารถตู้
จ้า
อ๋อ เอฟ ซี จากอยุธยานะมารถตู้นะคุณผู้ชม
นาวามานี่ลูก มารอด
เดินลอดลงปูด้านบนได้ครับผม ลุงช่างแกล้งน้องมินน้อยนะฮะตอนนี้ นะจะให้ไปโดนน้ำมนต์องค์ปู่นะฮะ
ถูกแล้วนะคะ
<laughs>
ไปตรงไหนไปตรงไหน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งค่อยๆเดิน เอฟ ซี จำ ยูทูบ ได้ทุกคนเลยนะมาถึงก็เรียกชื่อ นะครับบางทีก็ ดีใจเนาะนะฮะเป็นความปลื้มใจนะที่ท่านจำพวกเราได้เนาะนะ เอฟ ซี ที่เดินทางมาถึงก็อย่าลืมทักพวกเราด้วยนะครับเพราะพวกเรา เคยเห็นแต่ชื่อนะฮะแต่ยังไม่เคยเห็นหน้าตานะ เราก็จะจำท่านไม่ได้นะครับ มาถึงก็เรียกแล้วก็ทักได้เลยนะครับผมนะ ดีใจมากๆเลยที่ท่านมาเนาะนะครับ ตอนนี้ยังหาจุดที่องค์ปู่พรหมน้ำมนต์เห็นไม่ชัดเลยนะเดี๋ยวไปหามุมอื่นเนาะนะครับ โอ้สวยจังมุมนี้นะ โอ้โหนะยามสายๆนะแดดส่องมาที่ นะลานองค์ปู่เนาะนะมองเห็นหน้าประจำวันเกิดแต่ละวันเนาะนะสวยๆนะแสงเอ่อคือสีสันต่างกันเนาะนะ อย่างจุดนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะครับ
อันนี้วันจันทร์กับวันอังคารเหรอหรือว่า
พุธครับ ฮะใช่ฮะจันทร์กับพุธครับผม วันอังคารกับศุกร์ตรงด้านหลังใช่ฮะ
เฮ้ยตรงนี้สวยอังคาร
อังคารเป็นเป็นคู่สีขนมหวาน <laughs> แต่ละจุดก็จะมีคู่สีที่ลงตัวพอดีครับ
อ๋อ
สวยงาม
นี่อันนี้สวย ชมพู ชมพูฟ้า
อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสามประมาณนี้แหละ
สั่งแรงเลยไหม
ตกหนักด้วยพายุด้วย
เหรอ
ลมกันโชกแรง
โอ้อยุธยาไม่มีเลย
เหรอ เออเห็นเอฟซี
ไปตกที่ไร
หลายท่านอยู่อยุธยาปทุมบอกอยากให้ฝนมาตก
เออ
นะแถวนั้นบ้าง
ไม่ไม่ไปตกมั่งเลยอ่ะ
<laughs> แสงมันจ้านะคุณผู้ชมนะก็เลยมองไม่เห็นละอองชัดนะฮะ นะที่แน่ๆถ้าเราเดินไปตรงนี้นะเราจะเปียกเนาะนะครับ <laughs> นี่นะจุดที่องค์ปู่พ่นน้ำลงมาเนาะแล้วก็ ละอองน้ำมันมาจากตามแรงลมนะฮะก็จะเห็นว่ามีน้ำ นะฮะตกอยู่แถวๆนี้นะครับผม
อ้าวลุงพลไม่ได้ขายกาแฟแล้วเหรอ
ช่วงนี้ปิดครับผมกำลังปรับปรุงอยู่ฮะ
เหรอ อ๋อ อ๋อแล้วบ้านที่ซื้อลุงจิมอ่ะ
ก็นู่นฮะ
อ๋อ
เป็นหลังเขียวๆตอนนี้ก็วางพวกสินค้าจำหน่ายครับ
อ๋อ
ว่ายังไงคะ เปียกหรือยังเปียกหรือยัง
อืม
นี่มันไม่เปียก
นี่มันไม่เปียก
<laughs> นี่ปู่พรมน้ำมนต์ให้เปียกแล้วนี่ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะแล้วก็มนโอม Channel นะฮะพี่เสือก็เป็นแอดมินถ่ายให้มนโอม Channel ด้วยถ่ายพร้อมกันสองช่องเลย นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ <laughs>